จะจะใช้โทรศัพท์เพื่อนถ่าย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 ไป
ไม่ได
เอาไม่อ๋อไม่ไม่เป็นไร
้ มึงกดอันนี้ ไม่ไม่ต้องกดแคป มึงเข้าไปที่บันทึกเสียงเลย ครับ เออแล้วมึงกด record ไว้ แล้วมึงก็ปัดไปหน้านู้น แล้วมึงก็อ่าน you know
เอ้ย
understand it's many five no
ทำไมฉลาดจัง
oh yes I'm intelligent is many fine genius is called
ขออีกทีหนึ่ง
<laughs> genius is called <laughs> ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมมันสั้นลงวะ อ๋ออีกที่เหลือเข้าไปก่อนแล้ว
ใจ ใจความเดียวกัน
ที่เหลือเข้าไปก่อนแล้ว ห้าสี่สามสอง
มึงต้องปิดบลูทูธก่อน
ทุกความสำเร็จมีหลากหลาย
มึงเสียงอะไรก่อนนะ อันดับหนึ่งคือเสียงวัยรุ่นก่อน เสียงเรา
ไปด้วย
แล้วก็เสียง
เสียงวัยเกษียณ
วัยเกษียณถูกต้อง
หนึ่งสองทุกคนรู้หมดเลยว่าเราเป็นคนที่แบบแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าได้ดีมาก
มันก็คือทำ <laughs> การบ้านครูสั่งไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไม่ทำ
เฮ้ยเราเพิ่งว่าไงเพื่อน
โอเค ไม่เป็นไร
ห้าสี่สามสอง ทุกความสำเร็จมีหลากหลายปัจจัยคนย่อมมี ความ เป็น
เอาใหม่ดีกว่านะครับผม
ปัจเจก
เอาที่มันมีแต่ภาษาไทยก็ได้นะฮะ
ปัจเจกปัจเจกเดี๋ยวอ่านไปกันแล้วรอบนึง
มันเป็นภาษาอะไร
ทุกความสำเร็จมีหลากหลายปัจจัยคนย่อมมีความ เป็นปัจเจก
ถ้าพี่ยูโรอ่านคอมเมนต์
นี่เป็นเพียงนี่เป็นเพียงอีกหนึ่งบทความ
ถ้าพี่ยูอ่านคอมเมนต์หนูหนูจะไปล้างถ้วย
เพื่อการพัฒนา
อ่านแล้วนะครับ มาเที่ยวไหมเพื่อน เที่ยวไหนวันนี้มีเรียนครับผม คุณเบน
สันติราชเหรอ
ไม่ใช่ เบนโลเคชั่น
เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดู อ่าได้ละ
จำได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ข้อความโอ้ยอะไรเนี่ยกดไปแล้วอีรอ
ยังไม่กด
ห้าสี่สาม
ยังไม่กดยังไม่
เมื่อใดไม่อ่านอ่านทวนทวน
อ๋อ
ขอขอขออนุญาตทวนครับ เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ยังอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลยนะจ๊ะ พร้อมห้าสี่สามสอง เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตมีอยู่อีกสักกี่วันทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย
ผ่านไหม
ไม่ผ่านมันไม่วัยรุ่นนะ
เอาเสียงแบบนี้แหละ เอาเสียงแบบนี้
เอาเสียงแบบนี้นะ
เอาเสียงแบบนี้
เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆ ไปกุดนะ โอเค นะ มันต้องแล่แล้วมันต้องเสียงสูงโอเค เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตมีอยู่สักกี่วันทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการความรู้สึกแย่ๆเลย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆสำหรับวันนี้
โอ้ยยูโรกำลังอัดอยู่
ก็มึงคัดไปแล้ว
ยังไม่คัดเลย
ครับก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ก็มาฟังกันเข้าได้ <laughs> ฟังฟังกันได้นะครับ ที่ เอฟ เอ็ม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด เก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ มาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน มีความสุข Have a good day กันทุกคนนะครับ
Have